อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นพ่อใหม่ด้วยนะฮะ วันนี้เพิ่งไลฟ์สด เสร็จไปนะฮะ เหลืออีกหนึ่งรายการนะฮะ หมดหนี้ร่ำรวยนะฮะ หมดหนี้ร่ำรวย หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า มาดูเป็นเม็ดแตงจัมโบ้นะฮะ เม็ดแตงจัมโบ้อยากจะเก็บกันบ้างไหมฮะ โอ้โห รายการนี้พี่เล็กเมืองเหนือเป็นผู้ออกแบบนะครับ โอ้โห ดูนะครับ รายการนี้บอกเลยว่า เดี๋ยวจะแกะให้รับชมนะฮะ อื้อหือ เป็นรายการอะไรเอ่ย แถมแถมแถม โอ้โห เนื้ออะไรไม่ทราบเป็นเนื้อทองประทานแน่ๆดูแล้วนะ เป็นเนื้อทองประทานนะครับ เนื้อทองประทานลงยาเสือดาวนะฮะ โอ้โห รายการนี้บอกว่าสวยจริงๆนะฮะ โอ้โห ดูด้านหลังนะฮะ เป็นยันอะไรไม่ทราบใครรู้ช่วยบอกที เลขโครันเบอร์สามเลขเดียว โอ้โห เลขหนึ่งหลักสุดจริง สุดจริงๆ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวนะพี่เอ้ย อยากจะเก็บกันบ้างเป็นเนื้อทองประทานนะฮะ ลงยาจีวรสวยๆ ด้านหลังลงยาลายเสือดาวนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าดูใบหน้าหลวงพ่อนะจมูกลอยๆเลยนะพี่นะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ โอ้โห รายการนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆ ไม่เก็บรายการแบบนี้ไม่ต้องเก็บรายการอื่นแล้ว โอ้โห พี่เอ๋ย หมดนี่ร่ำรวยนะพี่นะ เอาไปเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะ อื้อหือ หรือเลี่ยมทองสัก สร้อยสักบาทหนึ่งขึ้นคอนี่สวยๆเลยนะพี่นะ เลข ตัวเดียวอีกต่างหาก โอ้โห ตรงนี้ผมอยากจะขึ้นไลฟ์สดจริงๆ รับรองว่าพารานี่ไม่ต่ำกว่า สามสี่ร้อย แน่นอน สู้กันมันมือแน่นอนนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าสุดติ่งกระดิ่งแมว โอ้โห ต้องแอบเมียปิดนะฮะ ราคานี้ โอ้โห นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขโค้ดเลขสามตัวเดียว โอ้โห ปวดใจ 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 โอ้โห ด้านหลังเป็นลายเสือดาวนะฮะ ลงยาจีวรสวยๆนะฮะ โอ้โห ดูใบหน้าหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญากาโมนะครับ นี่ขนาดคาซีนถุงนะฮะ ยังไม่แกะออกดูใบหน้าชัดๆนะฮะ โอ้โห สวยงามแค่ไหน ดู ด้านหลังนะฮะ โอเคนะครับ ปลดหนี้ร่ำรวยก่อนนอนคืนนี้ ไลฟ์สดมาก็เหนื่อยเจ็บคอมากพอแล้ว อือบอกเลยว่าที่สุดอีกหนึ่งรายการฮะ เป็นเม็ดแตงจัมโบ้นะพี่นะ เม็ดแตงจัมโบ้โอ้โหพี่เล็กเมืองเหนือเป็นผู้ออกแบบ บอกเลยว่าที่สุดอีกหนึ่งรายการเป็นรายการหมดหนี้ร่ำรวยขอให้หมดหนี้ขอให้ร่ำรวยดังใจหวัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ ปี สองห้าหกสี่ เม็ดแตงจัมโบ้หมดหนี้ร่ำรวยจ้า เป็นเนื้อทองประทานนะฮะ ทองประทานลงยาเสือดาว ลงยาจีวรสวยๆนะฮะ โอ้โห ไม่อยากจะปิดเลยพี่ ใครอยากจะเก็บรายการนี้ทักมาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม นะ วัยรุ่นพระใหม่ไม่ควรพลาดไม่เก็บรายการแบบนี้ ถือว่าพลาดสุดๆเลยนะฮะ วันนี้มีมาแบ่งปันหนึ่งรายการนอกจากไลฟ์สดแล้ว เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกเป็นระยะระยะนะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ดึกแล้ว เดี๋ยวข้างบ้านรำคาญไปแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ